สวัสดีครับ รีวิวไวไว by McYer TOY คลิปนี้เราจะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของ Xenomorph นะครับ ก็เป็นกล่องที่สองครับ กล่องนี้จะเป็นเอ่อ Xenomorph กลายพันธุ์นะครับ จากเอ่อ Alien ภาคสี่นะครับ Resurrection นะครับ ก็ถ้าด้วยฉายาของเขาเขาก็จะชื่อว่า Newborn ครับ เป็นรุ่น Newborn นะครับ อ่ะ เราก็มาดูกันเลย อันนี้ ก็ กล่องจะเล็กกว่ากล่องเอ่อ Alien ภาคสามหรือว่า Dog Alien นะครับ ไอ Xenomorph ตัวที่แล้วที่รีวิวไปนะครับ กล่องเล็กกว่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์หนังเลย โปสเตอร์หนังจะค่อนข้างเรียบง่าย ครับผม ด้านหลังก็จะมีแบบสาธิตเนาะ เป็น sample ยังเป็น Windows เป็นแบบ Windows อยู่นะครับ เปิดเข้าไปดูเห็นข้างในนะครับ อ่า นี่น้องเขาก็นอนอยู่แบบนี้เลยครับ ก็สำหรับตัวนี้ตอนแรกตัดสินใจซื้อเนี่ย อ่า นี่ อันนี้เป็นด้านในนะ เวลาเราแกะออกมาแล้ว ตอนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย อ่า โอเค <laughs> มันเป็นถาดสองอัน <laughs> โอเค อันนี้เราก็รีวิวถาดก่อนนะครับ อ่ะ อัน อัน อันส่วนของอันล่างนี่ก็เป็นฐานเนาะ อันนี้จะเป็นฐานแบบงับนะฮะ มี มีส่วนงับมาให้ แล้วก็สามารถยืดได้ งอได้สองข้อนะครับ ส่วนตรงงับนั่นก็เป็นหมุน เอ่อ เป็นหมุนนะครับ ไม่ใช่ ไม่ เอ่อ เป็น เป็นหมุนที่ตัวมันนะครับ หมุนที่แกน ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ อ่า ฐานก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเนี่ย ก็คือเขาเป็นสลักเข้าไปสาม สาม สามส่วนเลย นะครับ ตรงฐานนี่ขยับตรงฐานไม่ได้นะ จะมาขยับได้แค่ช่วงบนที่งอได้สองข้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวต่อนี่ก็จะทำให้ยืดแกนออกมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ทีนี้พอยืดแกนออกมาอย่างเงี้ย มันก็คือต้อง Alien มันจะยืนห่างๆเลยนะ นอกจากเราจะไปขยับแกนที่สองเข้ามา แกนอันล่างอะ พอขยับเข้ามามันก็จะยืนเข้ามาใกล้แกนได้มากขึ้น ก็ถือว่า <laughs> โอเคครับ แกนนี้สมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่า Alien ตัวนี้มันต้องยืนไง มัน มันออกแนวแบบยืนตรงอะ ยืนมาแต่มันก็ไม่ได้ตรงนะครับ ก็คือ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ Alien ตัวนี้เนี่ย มัน มันคือส่วนผสม ที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ ฉะนั้นมันจะเหมือนเด็กเอ๋อๆอะ ฉะนั้นปากมันก็จะเบี้ยว เอ่อ ยังมีความเป็นเนื้อหนัง มากกว่าจะเป็นโครงกระดูกไป ก็คือมีความ มีส่วนผสมของ Alien กับคนรวมๆกัน มี มี เอ่อ มีลำไส้ มีอะไรอย่างเงี้ย มีเห็นเป็นโครงกระดูกเลย แทบจะออกมาเป็นหน้าแล้วมีจมูกอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีเนี้ยด้วยความที่โครงสร้างมันเป็นลักษณะที่เป็นผิวหนังเนี่ย พอเวลาทำให้มันมีข้อต่อต่างๆเนี่ยมันก็เลยแบบจะดูจะดูตลกนิดนึง แต่ว่าเขาทำค่อนข้างดีนะครับ ก็คือไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด ผมถือว่าโอเคเลย เพียงแต่ว่ามันมีข้อจำกัดเยอะ มันทำให้ตัวเนี้ยจะเคลื่อนไหวได้ไม่เท่า จะสามารถจะขยับได้ไม่เท่าตัวตัวที่แล้ว ตัว Dog Alien นะครับ ตัว Newborn เนี่ยจะขยับไม่ได้เท่าตัวนั้นนะฮะ ข้อเท้านี่ตรงขานี่ขยับได้แบบนี้นะครับ ข้อเท้านี่หมุน เอ่อเขาเอียงซ้ายเอียงขวาได้ด้วยนะ เนี่ยแต่ส่วนหัวเนี่ยเขาขยับไม่ได้เลยนะครับ ตรงคอตรงอะไรเนี่ยมันมันมันเป็นมันเป็นก้อนแข็งๆมาเลยอ่ะ อ่าแล้วถ้าสังเกต Newborn ไม่มีหางนะ เนาะมันก็อารมณ์เหมือนคนอ่ะมันไม่มีหางแล้วอะอะไรเงี้ยครับส่วนหน้าครับนี่อันนี้หน้าเขาจะเบี้ยวๆเออๆนะฉะนั้นเวลาอ้าปากจะดูดีกว่านะครับเพราะพออ้าปากปุ๊บเหมือนตรงใช่ไหม เออ แล้วก็ตรงส่วนหัวเนี่ยครับมันจะมันจะหมุน หมุนได้ แต่เงยหน้าก้มหน้าอะไรไม่ได้เลยฮะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรีวิวไวๆ by McYer TOY ด้วยนะครับ